Avatar กลับมาแล้ว แต่ทำไมหนัง ทรี ดี ถึงไม่ปังเท่าเดิมล่ะ หากย้อนกลับไปต้นปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ระบบ ทรี ดี ถือได้ว่าเป็นกระแสหลักของฮอลลีวูดเลยทีเดียว โดยมี Avatar เป็นผู้จุดประกายความสำเร็จนั้น ทำให้ผู้ชมมองว่า ทรี ดี คือการยกระดับประสบการณ์การชมภาพยนตร์ที่แท้จริงครับ ยุคนั้นเนี่ยสตูดิโอต่างๆ พากันแห่สร้างหนัง ทรี ดี จนจำนวนเพิ่มขึ้นจากหลัก สิบ เป็นหลัก หกสิบ เรื่องต่อปีอย่างรวดเร็ว Avatar ประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับ เพราะผู้กำกับอย่างเจมส์คาเมรอน เป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการสร้างหนัง ทรี ดี เพื่อให้ผู้ชมได้ดื่มด่ำไปกับโลกของแพนโดราอย่างเต็มที่ แต่ความสำเร็จนี้กลับสร้างหายนะให้กับระบบ ทรี ดี ซะเอง เพราะสตูดิโออื่นๆ รีบแปลงหนัง ทู ดี ธรรมดาให้กลายเป็น ทรี ดี แบบ post conversion เพื่อเกาะกระแสและเก็บเงินค่าตั๋วเพิ่ม แน่นอนว่าหนังที่ถูกแปลงมาเหล่านี้ล้วนขาดมิติทางเชิงภาพและความตั้งใจ ทำให้ผู้ชมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกลวง นำไปสู่การสูญเสียความเชื่อมั่นของฟอร์แมต ทรี ดี อย่างรุนแรงครับ แม้ว่า Avatar The Way of Water จะกลับมาพร้อมกับ ทรี ดี คุณภาพสูง และทำเงินได้ดี แต่ก็ไม่สามารถจุดประกายกระแสบูมครั้งที่ สอง ได้สำเร็จ ความจริงแล้วผู้ชมไม่ได้ปฏิเสธหนัง ทรี ดี พวกเขาเพียงแค่ต้องการเหตุผลที่คุ้มค่าที่จะจ่ายเงินเพิ่ม เพื่อดูหนังที่ใช้ระบบนี้ได้อย่างเต็มที่เท่านั้นเอง เจมส์คาเมรอนเองก็รู้เรื่องนี้ดีนะครับ และประกาศชัดเจนว่าหนังภาคต่อในอนาคตจะยังคงเป็น ทรี ดี ที่ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ดังนั้น Avatar Fire and Ash จึงอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะกู้คืนความเชื่อมั่นของผู้ชม และเป็นตัวอย่างที่พิสูจน์ให้ฮอลลีวูดเห็นว่าเมื่อ ทรี ดี ถูกนำมาใช้ด้วยวิสัยทัศน์ทางศิลปะอย่างถูกต้อง มันคือเหตุผลที่คุ้มค่าที่จะดึงผู้ชมกลับสู่โรงภาพยนตร์อย่างแท้จริงครับ ไม่ใช่แค่การทำเงินจากกระแสอีกต่อไป